Five, four, three, two, one, go.
สวัสดีครับบัญชาอาจารย์หุยทำเบเล17 19 18 19 20 เล21 เลจูนี เล21 I join to Java to Lord Charles Essential to Edula Red Nation to Eliu to Daylight to the Ajoy to Huitambe Turn all about away to NL to L to Agile Actions L to Lesiber Johnny to Agile we cover our CSA to Let me presenter สวัสดีครับบัญชาอาจารย์มา teerapun thongsakul พิสเตกับ 30 AM to our about channel YouTuber teerapun thongsakul เล17 เล13 เล20 เล21 เล 2 GO to เล21 Uno como to company there to the man like to there's to Malay Malay Eliu Day to พระอธิการกมล กมโล to 60 60 and to 33 and to occasion to let to Pammer Dame to บุญยืน Temple Des หัวเวียง to เมืองดิส ลำปางลำปาง province to Lai to Cambodia เดบุญยืน Temple to หัวเวียง to Sub District เมืองดิส to ลำปาง province. Farm and activity to die affection Farm manager required to information round the farm and activity. I now aware schedule Security to The mode up to video clip the high according to the all to according to the same into the house into each other. He the school still going to sand the same วิจาร into ประกมาไอจามาทีแล้วบัตรสกุลวัดสวัสดีครับ
เมตตาได้ประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระอภิธรรมไหว้สาเจ้า
นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัส สะ กุศลธัมมาอกุศลธัมมาอัพยาก ธัมมากตเมธัมมากุศลายสมิงสมัยเย มาวจลังกุศลังจิตตังอุปันนังโห ติโสมนัสสะกตังญาณสัมปโยตังรูปารัมมนังวาสัตตารัมมนังวาคันธารัมมนังวารสารัมมนังวาโพธ ปารัมมนังวาธัมมารัมมนังวายังยังวาปนารัมปตัสมิงสมัยเย โสโหติอเวเขโกโหติเย วะปนัตตสมิงสมเยอัญเยปิอธิปเตจะสมุปปันนาอารูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุสลาปัญจขันธา ขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทตัตถกตโมโรป ขันโทยังเกณติรูป อตินตานาคตปัจจุบันตังอาชาตังวาปหิตังวาโอลาริกังวาสุขุมาวาเอนังวาปณิตังวายันโทเรวัง ติเกวาทะเนกาจังอภิสัญโยอิตวาอภิสังขิปิตวาอายังวุจติโรปะขันโท สังฆโห กโหสังฆอิเตนะสังฆอิตังสังฆอิเตนะสังฆอิตังสังฆอิ นะสังฆอิตังอสังฆอิเตนะอสังฆอิตังสัมปโยโก วิ โยโกสัมปโยเตนะเวปโยตังเวปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆอิตังปัญญติโย สปัญญาติอายตนะปัญญาตินะตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริย ญาติกรปัญญาติอิตาวตา คลานังโภคลปัญญาติสมย โตอสมยวิโมโตโกปธัมโมอโกปธัมโมปริหารธรรมโมอปริหารธรรมโมเต ปาโปอนุรักขณังวัมโพ โพโทจโลโกสโลโกขโยปะระโตอภย ปะระโตปะภาคมโนอภาปะกมโนริยโอนิยโต ปันนโก เนติโตอะระหะอะระหะตายะปฏิปันโน ปุคโล ปฏิจาติกัตตปรมันเทนาติอามาตายโยสัจจิกะโตปรมาโตตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสัจจิกาตปรมาเทนะเตนะวัตเลวัตตเพ อาชาหินิขังคันติปุคโลอุปลาปฏิสัจจิกาตปรมาเทนะเตนะวัตเลวัตเพโยสัจ โตปรมันโตตโตโสปุคโลอุปลาปฏิกาตป ปรมันเทนาติเมชาเยเกจิกุสลา มาสาเพเต กุสลา ปนะกุสลโมลาสัพเพเต มากุสลาเยเกจิกุสลังธัมมาสัพเพเตกุสลโมเลนะเอกโมลาเยวะปนะกุสลโมเลนะเอกโมลาสัพเพเตธัมมากุสลา เหตุปัจจโย มนปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชา อัญญมัญจปัจจโยนิสยปัจจโยอุปเนสยปัจจโย จัตตปัจจโยปัจจา ตปัจจโยอา วนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคะ ปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโย คตปัจจโย อวิคตปัจจโย
ไปนั่งอยู่ที่จับเลย แล้วมันทุกอย่างเป็นยังเดี๋ยวก่อนลุกก็ได้ ต่อไปนิมนต์พระสงฆ์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลครับ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธัมมิโน อุปาทิตวานิรุจันติเตสังอุป โมสุโข
ต่อไป เก็บ ต่อไปถวายพระธรรมกันเทศก็ได้รับเมตตาจากหลวงพ่อท่านพระครูวาทีรัตโนภาส ในนามของ คณะสงฆ์ไหวสาเจ้า กันเทศเนอ ต่อไปกันสวด ก็จะขอเรียนเชิญบรรดาญาติโยมที่จะเป็นตัวแทน ถวายถึงบาทถึงปัจจัยไทยธรรมที่อยู่บนพานเนอะ ถวายถึงหมดเลย ดังมีรายนามต่อไปนี้ ถวายรูปที่หนึ่งคุณคำปันวงชุม ถวายรูปที่สองคุณสันธรรมสิทธิ์ถวายรูปที่สามคุณจันน้อยธรรมสิทธิ์ถวายรูปที่สี่คุณ อรวรรณ โกศลนึกนะครับเป็นตัวแทนเนอะ ถวาย ปัจจัยไทยธรรมพร้อมด้วยกับบาตร
ยกขึ้นน้อย ว่าหาข้าวให้ ทั้งคู่แล้วทั้งทานและก็บาตร
ประเคนเสร็จเรียบร้อยบ่ต้องรอ ลุกเลย
แล้ว
เอาละ ต่อไปเตรียมน้ำหยาดเนอ ปนานพอน้ำหยาดพระสงฆ์องค์เจ้าหลวงพ่อเขามีละนอครับ เอาละ ต่อจากนี้ไปขอทุกท่านได้สำรวมจิต จิตเตอสังกิเลเถสุขติปาติกังขาสุโขปุญญัสสะอุจโย การสร้างสั่งสมบุญนำความสุขมาเฮอบัดนี้เราจะได้แบ่งบุญนี้เป็นทักษิณาทานหรือทักขิณาไปถึงกัมมโลภิกขุหรือหลวงพ่อท่านพระ อธิการกมลกัมมโลผู้ล่วงลับดับขันธ์พระสงฆ์ทั้งนั้นอนุโมทนาณบัดนี้
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเป ตานังอุปกป ติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัส วันวันตรายโย สุขี เทีย โยโก ภวะอภิวาทนาสีลิสเน จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา ทันติอายุวันโน สุขัง ภะลังอัฏฐาสิเม อากาสิเม ยาติเมตาสกะ ยาเม เปตา นา ทากินันทาชะปุ เพ กตมโนสารานะหิรุ นังวะ โสโก วายาวายาปริเทวนา นาตังเปตา นะมันทายะเอวังเต สันติยา โย อายัญจะโค นาสังกัมมิสุปเต ติตาเทียกรัตตาหิตา ยาสถานะโส อุปกาปฏิโส ยาติธัมโมจายันนิทัสสิโต เปตานะปุจจา จักตาอุลาลา ภิกขุนะมโนปเท นะโตเม หิปุญญาปัสสุตังอนัปปกา เต ภวตุ พมังคลา รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา เวนัสต โส ถี ภวันตุเต ภวตุ สัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเว นะสทาโส ถี ภวันตุเต ภวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆา นุภาเว นะสทาโส ถี ภ วันตุเต
สาธุ